ก็มาถึง
ถ่ายหน้าเจ้าของก่อน
เท่าไหร่แล้ววะ กล่องกล่องกล่องที่หก EP หกเนอะ
เหมือนจะหกค่ะ
โอ้ EP หกนี่เจ้าของ เจ้าของอยู่ก่อนค่ะอยู่ก่อน <laughs> บอกแล้ว วงการวงการนี้นะคะ เข้าเข้าเข้าได้นะคะออกไม่ได้
ไม่ฉีก ไม่ให้ฉีก
อ่ะอ่า
ข้างล่างแกะข้างล่างอยู่เออ
โอ้ข้างล่างเดี๋ยว <laughs> กลัวไอ้ว่าก็บอกแล้วเนี่ยเริ่มแกะเป็นแล้วนะคะ เริ่มเริ่มอะไรนะเริ่มแกะเป็นแล้วที่แบบว่าจะต้องแกะจากทางไหนใช่
เซียน
เดี๋ยว
ป้าสนิม
ไปทำเล็บมาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยว
สวยเหมือนหน้าเลย
อุ้ยสวยอุ้ยสวยมันหน้าเอออยากได้อยากได้ตัวไหนนะ คิดว่าตัวไหนนะอยากได้สีฟ้า พี่เอล
มันเป็นตัวนั่ง
ใช่ใช่ใช่แต่ก็เออห้ามดูการ์ดนะห้ามดูการ์ดนะ เรามาดูนะคะว่าแบบว่าโอ้ตื่นเต้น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 กว่าลูกอีกอะเอออ้าอ่าฉีกค่ะฉีก
เดี๋ยวก่อนเดาว่าตัวไหนนะ
เออเออพี่เอ็มก็บอกว่าถ้าเดี๋ยว
พี่ว่าตัวไหนนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ว่ะแม่งตัวยืน
แต่หนูรู้หนูรู้แล้ว หนูเห็นกัน
นี่เนี่ยนะเขาบอกว่าน่าจะเป็นไอตัวลากไอนอน
ตัวนี้ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้
เออ อะจริงว่าอ่ะ
ตัวอะไรวะ
ไหนไหนไอเกมว่าตัวไหนไอเกมว่าตัวไหนเอาตัวนี้เหรออ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามสีอะไรอะสีเขียวป่ะ
สีเขียว
อุ้ยน่ารักอะ
ตัวยืนนะ
เอ้ ยอุ้ยน่ารักไอ้ไอ้น่ารักน่ารักชอบว่าใดใดขอดูได้ขอดูได้
โอ๊ย
ไม่ให้ดู
หน้าเหมือนหนูปะ
อุ้ยน่ารักน่ารักอะเอ้ย
แล้วมันไม่มีไอ้นี่ให้ว่ะ
เอ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักเอ้ยมันมีขาอยู่ข้างล่างป่ะพี่
นี่ไง นี่ไง
เออ
เอมันจะมีตัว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 อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ c เซสซอรี่มันอยู่นี่ อืมอุ้ยอ๋อประกบอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยดีแล้วที่ไม่ซ้ำอ่ะ
เอ้ยแต่มันน่ารักจริงๆโคตรน่ารักเลย
โอ๊ยมันน่ารักจังเลยอ่ะ
แล้วก็นี่มีลูกใช่ไหมลูกก็จะวางอยู่ข้างๆหมีใช่ป่ะหมีของน้องใช่ป่ะ นี่
คือตัวนี้
เอ้ยน่ารักมากน่าเหมือนมึงเลยเกม
หน้าเหมือนหนูตอนโกนหัว
ตอนตอนโอเคค่ะ หมดไปอีก <laughs> PopMart น่ารักนะคะวงการนี้บอกแล้วเข้าได้ออกไม่ได้นะคะไอเดี๋ยวดูตัวใหม่ พี่ตัวใหม่จะมาเมื่อไหร่คะ
รอตังค์ก่อน ตังค์ตังค์หวยยังไม่ได้เลย
โอ๊ยโอเคบ๊ายบายนี่การ์ดโอเคนะคะ การ์ดของเขาน่ารักมากเลยอ่ะโอเค ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปละ